สวัสดีนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่คงบาปยายาลู่ได้มีโอกาสพิเศษเนาะได้มาร้องเพลง ก็ที่ผ่านมาชีวิตเหลวแหลกมากนะคะ แต่ด้วยความรักความเมตตาของพระเจ้า จึงได้กลับมาหาพระเจ้า วันนี้คือมอบชีวิตให้กับพระเยซูทั้งหมดที่มี เพลงที่จะร้องวันนี้คืออาจารย์เขาขอให้ขึ้นมาร้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นภาษาชนเผ่านะคะ ถึงแม้อาจจะร้องไม่เพราะเนาะแต่ว่าความหมายของเพลงมันดีมาก พระเยซูคือผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศทรงทรงนำลูกแกะไปที่ทุ่งหญ้าเขียวสกเนาะนะคะโจมอเยซูเลงาวิยองเซพาเพเลงาโลตุเตชิกามาจงมุโนเลเวกะจากโลโดซาตุโจเวอิกะโลปาโลงาจาเชคายลาเวโอสเวอาโคโลงากาพาเวโตยองาเกเชตาเวปาโตให้เวทาโทมาโกยอเวดูตาเลยอเวจูฟูตางาทาโดซาปิเวโยจอมอเยซูเลงาวิโยเซพาเพเลงาโลตุเตชิกามาจงมุโนเลเวกะจากโลโดซาตุโจเวอิกะโลปาโลงาจาเสกายลาเวโอสเวอาโคโลงากาพาเวโต โยงาเกเชตาวิปโต ให้วิชาโจ มาโก โยเวดูตาเล โยเว จูฟุตา งาทาโดซาปิเวโอ โยเว จูฟุตา งาทาโดซาปิเวโอ ถ้าเราอยู่ในพระเยซูสันติสุข ขอพระเจ้าทรงปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ